สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีข่าวดีของ เอฟ ซี น้องยูกิมาฝากค่ะ ตอนนี้กาแฟอุ้มลัคนะคะ มีเปิดขายวางตลาดปักตะกร้าแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าปังมากๆเลยนะคะ สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ ที่แอปตอตอนะคะ หรือว่าเพจของ วาย เค เค Smile Group Cosmetic นะคะ บอกเลยนะคะว่าปังมากค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นสุดคุ้มมากจริงๆนะคะ รีบเลยนะคะ ช้าหมดนะคะ
ก็รับนะคะ แต่ว่าโทรมาส่วนตัวหน่อยนะคะ จะได้เรียกอ่า จะได้เล่าให้ฟัง จะได้มีอ่าแพลตฟอร์มให้ดูว่าระบบตัวแทนเรารับยังไง คุยกันยังไง ใครที่จะวางหน้าร้านไหม หรือว่าจะถ้าในนี้ในตะกร้า ใครที่จะปักตะกร้าก็คือสามารถทำได้เลย ติดต่อมาหาแม่อุ้ม ติดต่อหาแอดมินเดี๋ยวแม่อุ้มจะเอาอ่า ติดต่อมาหาแม่อุ้มก่อนเลยเดี๋ยวแม่อุ้มจะบอกช่องทางในการปักตะกร้าว่าจะเป็นยังไงนะคะ สามารถทำตะกร้าพันธมิตรได้ โอเคไหมคะ กดได้เลยนะคะ ใครที่เห็นตะกร้าแล้วกดได้เลย กดสั่งได้เลยช่วงสัมภาษณ์โปรโมชั่นยังดีอยู่เด้อ กดได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าอาจจะแบบโปรนี้จะหมดเมื่อไหร่นะ หรือจะมีเท่าไหร่ในวันนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ เนี่ยใกล้หมดแล้วนะกตะกร้าเราก็จะไอ้นั่นแล้ว รีบๆนะคะ รีบๆเลย รีบๆนะคะ จะสั่งอีกครับ กินตลอดขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบ อันนี้พี่เจี๊ยบลงไหมพี่เจี๊ยบลงกี่โล คือกินนะคะถ้าเรากินกาแฟอยู่ บอกเลยขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยดูแลที่แบบอร่อยแล้วแบบช่วยให้เราสุขภาพดีแหม แล้วเราจะรอช้าอยู่ใหญ่กดเลยนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีมันก็เหมือนรูปร่างดี ได้กำลังใจขึ้นมามีคนชมเราแล้ว ไม่ใช่แค่คนชมย่างกับโตเบาเองย่างไปใส่กับว่าเมื่อยเฮ็ดอีหยังกับเหนื่อยหน่อยลง สามารถอ่าเพิ่ม energy ให้ตัวเองได้เยอะมากในการที่เรารูปร่างดีขึ้นเนี่ย น้ำหนักลงมา ยี่สิบ กิโลเนี่ย ไปไสก็อยากไป ไปเที่ยวก็อยากไปเที่ยว อยากเห็นนั่นอยากเห็นนี่ อยากเบิ้งนั่นอยากเบิ้งนี่ย้อนอย่างวะติก็เพราะว่ามันตัวเบา แต่งตัวได้สวยขึ้น มีลูกเล่นในชีวิตเยอะขึ้น กลับไปเป็นสาวตอนอายุหลังสามสิบก่อนสามสิบอ่ะก่อนหน้าสามสิบอ่ะแปดสิบกว่าลงห้ากิโลสองห่อเลิศถือว่าลงเร็วมากระบบเผาผลาญเยี่ยมมาก แสดงว่าระบบเผาผลาญไม่ได้พังเยอะนะคะ แบบเนี้ย ถ้าอันนี้ไปกระตุ้นปุ๊บ แล้วลงขนาดเนี้ยแม่อุ้มนั่นยูโตลงไม่แค่ห่อละสามขีดก็ว่าได้ ลงน้อยมาก เพราะว่าระบบเผาผลาญพังมาก แล้วพุงที่แน่นๆอ่ะคิดดูแม่อุ้มใส่เสื้อผ้าสเปนเน็ตอ่ะคุณรู้จักผ้าสเปนเน็ตไหมว่ามันรัดรูปมันรัดติ้วเลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อนใส่มันจะน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวนี้ใส่ผ้าสเปนเน็ตได้ดูเหมือน คนที่ไม่เคยมีลูกใส่คนที่ไม่เคยอ้วนใส่อ่ะเนี่ย ไม่ใช่ผ้าฝ้ายธรรมดานะสเปนเน็ตที่มันยืดหยุ่นอย่างเงี้ยแล้วมันตัวเล็กด้วยไซส์ไซส์ M ด้วยตัวเนี้ยสเปนเน็ตตัวเนี้ยใส่เมื่อคืนอ่ะที่มันเห็นแบบ เรานั่งอย่างเงี้ยอ่ะ สมมติเรานั่งอย่างเงี้ย ดูเมื่อก่อนพุงแต่มาอย่างนี้นะมันจะเป็นโองลงมันจะไม่มามันจะไม่อยู่เป็นเป็นเป็นชั้นให้เราอย่างเงี้ยนะคะนี่คือให้ดูไม่ใช่ว่าโชว์รูปร่างแล้วน่าเกลียดนะอะไรอย่างนี้นะขออนุญาตโชว์เพราะว่า ทานตอนไหนคะตอนเช้า ตอนเช้าเราดื่มกาแฟไหมคะขอโทษนะถ้าดื่มกาแฟตื่นขึ้นมาเช้าๆเนี่ยแม่อุ้มนั่งคุยเบาแบะๆอยู่เนี่ย ถ้าน้ำหนักเราเยอะเราอยากเอาลงเร็วสองซองขอแก้วใหญ่กว่านี้นะ อันนี้แก้วละซองนะ ถ้าแก้วอ่าแก้วใหญ่คูณสองพ่อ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 ขอแก้วอุ้มลัคก์หน่อย อยู่ในกระเป๋าไอ้นั่นน่ะ กระเป๋าดีออ นั่นแหละกระเป๋านั้น ทานข้าววันละมื้อค่ะใช่เราไม่ต้องกลัวตายว่า อ่ากลัวตุย กลัวตุยกินกาแฟไปแล้วแบบฉันไม่กินไม่หิวข้าวเลยฉันจะตุยไหมอ่ะไม่ตุยค่ะ ร่างกายเรากลไกของร่างกายเราอ่ะถ้าเขารู้ว่าเขาจะตุยอ่ะ เขาจะไปดึงส่วนที่สะสมในร่างกายเราเนี่ยออกมาใช้ เทคนิคการทำงานก็คือเราไม่หิว ในเมื่อเราไม่หิวเราขับของเราขับอ่ามันขอโทษนะคะมันเป็นกากใยตัวเนี้ย ผงผงครีมที่เราใส่เข้าไปอ่ะ ไม่มีไขมันจากสัตว์ไม่มีไขมันเลย นี่สมมตินี่ว่าแก้วอุ้มลัคก์ผู้ใดอยากได้ ใครอยากได้ โกตาก้าเลยค่ะ คราวหน้าเราอาจจะข้างในดูค่ะความมีสีชมพูข้างในเอออบอุ่นบอนี่เราทำแก้วอุ้มลัคก์มาเป็นแบรนด์แก้วของเราเองนี่แบรนด์ไม่อุ้มเองนะแบรนด์แก้วของเราเลย อุ้มลัคก์ ว้าวผู้ใดอยากได้เอา ทั้งได้กาแฟอุ้มลัคก์แล้วทั้งอยากได้แก้วอุ้มลัคก์ที่แบบเป็นสีชมพูละมุนละมุน โลโก้แบรนด์ของเรานะคะนี่คือแก้วอุ้มลัคก์นะ นี่แก้วเนี้ยสองซองนะคะ น้ำประมาณเห็นใบโคเวอร์นี่ปะสีเขียวนี่ปะใส่ เทกาแฟลงไปสองซองเทน้ำไม่ฮอดใบโคเวอร์เนี่ยคนคนคนคาปูชิโน่ที่ถูกต้องเลยค่ะอันนี้รสชาติแบบใครที่เข้าแบบคาเฟ่บ่อยๆแล้วก็ชอบกาแฟอาราบิก้า มันจะมีความหอมรู้ว่าถ้าใครเคยกินกาแฟอาราบิก้าจะรู้ว่าอาราบิก้าจะมีความหอมพิเศษ ที่แตกต่างจากกาแฟตัวอื่นๆมากนุ่มหลงไหลความเป็นอาราบิก้าความเป็น นุ่มละมุนลิ้นของคาปูชิโน่จะเป็นคนที่ไปไหนจะ วิ่งเข้าคาเฟ่นี่คือคาปูชิโน่ร้อนคาปูชิโน่ร้อนอย่างเดียวเป็นคนที่ชอบกินกาแฟร้อนมาก ยิ่งอย่างเงี้ยมาบรรยากาศอย่างเงี้ยได้คาปูชิโน่แบบ ไปไปแล้วค่ะซัดไปแล้วสองซองเด้อ เนี่ย ใครเห็นตะกร้ากดเลยนะคะตอนนี้โปรโมชั่นของเราฉ่ำมาก โปรโมชั่นที่ทำมาตั้งแต่เปิดตัวพรีเซนเตอร์วันเกิดน้องยูวันที่ยี่สิบสามเมษา ตะกร้าแตกแตนมาไม่รู้กี่บ้านแล้วอะนะคะ รีบๆนะคะเพราะล็อตเนี้ย ผลิตออกมาแล้วแบบใกล้แล้วนะคะ ที่เราตัดโปรนี้มันใกล้จะหมดแล้ว รีบๆกดตะกร้ากันได้เลย หรือเข้าไปทางบ้านฟ้า เข้าไปหาแอดมินไปสั่งกันได้เลยนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยเนอะโปรโมชั่นนี้ มันอาจจะได้โปรโมชั่นใหม่อีก เพราะว่าเราทำมาล็อตเนี้ยตั้งแต่เปิดตัวพรีเซนเตอร์ มันจะหมดล็อตเราแล้วอ่ะ บอกเลยว่าแตกแตนมากตะกร้าเรา ตั้งแต่วันที่เปิดตัวมา ฝากไว้ด้วยนะคะ คือทุกคนถามว่ากินยังไง เทคนิคการกินแล้ว อยากได้รูปร่างลงแล้วแบบแม่อุ้มลงชัดเจนมากแบบสุดยอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสองซองตอนเช้า แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกเช้าครั้งเดียว กลัวแบบมันจะต้องลองดูก่อน ลองไปซองหนึ่งก่อน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาตั้งแต่เราตื่นเนี่ย จนถึงแปดโมงเช้าน่ะ ถึงสิบโมงอ่ะอะกินกาแฟเข้าไป เราจะหิวไหมเราทดลองดู ไม่อุ้มไม่หิวง่ายนะ แต่ว่ากินเพื่อประทังเพื่อให้มันมีอะไรเข้าไปย่อยเฉยๆ เพราะเราเคยเป็นโรคกระเพาะ ถามว่าโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรกินได้ไหมกินได้แต่ไม่ได้รักษา แล้วก็ไม่บาด แล้วก็ไม่ทำให้เป็นกรดไหลย้อนเพิ่มหรือเป็นกระเพาะเพิ่มเพราะว่า อ่า ถ้าทานสองซองแล้ว เราจะนอนได้ไหม นอนได้ คาเฟอีนเราใส่ไปไม่เยอะนะคะ ไม่มีคาเฟอีนเยอะ มีอะไรที่ทำให้มัน boost energy ของเราขึ้นมาได้ทำให้เราตื่นตัวก็คือชาเขียวผงมัทฉะ ในนี้เราผสมมัทฉะแท้เข้าไป นั่นเห็นบ่มาจากเมืองนอกล้วนๆเลยอาราบิก้าข่อยก็เอามาจากเมืองนอก มัทฉะอยู่แล้วของเราผลิตได้ยากมาก เราต้องนำเข้า โรงงานนำเข้าล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งไม่รู้ เท่าไหร่ ไม่รู้กี่ร้อยล้านที่เขานำเข้ามา เราก็จองไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะ คุยกับโรงงานว่า เราจะใส่ตัวนี้นะ ต้นทุนมันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขายในราคานี้ได้เนี่ย สุดยอดแล้วนะคะ ไม่ได้เหลืออะไรเยอะ รีบเข้าไปกดตะกร้ากันได้เลยนะคะ หรือเข้าไปในแอปไอไปบ้านฟ้า เพื่อกดสั่งก็ได้ หาทักหาแอดมิน เพราะของดีๆคุณภาพพรีเมียมพรีเมียมอะราคาเนี้ยไม่ธรรมดานะคะ ที่จริงแล้วมันสามร้อยเก้าสิบเลยนะ แต่ว่าเราเอามาจัดเพื่อให้คุณลูกค้าของเราอะได้ลองของใหม่ที่มันมีคุณภาพ แล้วเรามาร่วมดูแลสุขภาพและรูปร่างไปด้วยกัน เพื่อเราอยากจะอยู่กับลูกกับหลานเรา เราจะได้เห็นลูกหลานโลนเลนหล่อนของเรา ไปยาวๆ ไม่ทำให้เราแบบปวดแข้งปวดขา มีโรคมาแทรกซ้อน อ้วนปุ๊บ ตัวใหญ่ปุ๊บโรคแทรกซ้อนเราทันที ทุกอย่างไม่รู้อะไรจะมาทั้งไขมัน ทั้งความดันทั้งเบาหวานทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนถามว่าป่วยมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันกินได้ไหมกินได้แต่ไม่ได้รักษานะคะ สามารถรับประทานได้ทุกคนผู้ป่วยที่เขาลูกค้าที่อยู่ในนี้บอกว่าเป็นแต่ว่ากินก็คุมหิวได้แล้วก็แต่ว่าอย่าไปอดอาหารนะคะ บางคนน่ะยังไม่อุ้มอ่ะไม่ได้เป็นอะไร มันไม่หิวก็ไม่กินก็ได้กินแต่น้ำ มันหิวจริงๆรู้สึกแสบท้องนิดๆเราไปหาอะไรมากิน เพื่อเช่นกล้วยหอมสัก ลูกหนึ่ง หรือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นครับหรือไข่ตุ๋นสักถ้วยเล็กๆหนึ่ง ตามด้วยอาจจะนมเพื่อไม่ให้ขาดโปรตีนโปรตีนอย่าขาดนะคะร่างกายเราต้องการโปรตีนที่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อ่ารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นแหละ แต่ถ้ามันเกินเขาจะกำจัดออกไม่ใช่บอกว่าไม่ให้กินอะไรเลยให้กินจะกินข้าวจะกินข้าวแป้งเผือกมัน วิตามินเกลือแร่ไขมันก็ไม่ใช่ว่าไม่กิน กินได้แต่ว่าถ้าเป็นไขมันดีร่างกายเราจะรับเอาไปแต่ถ้าไขมันเลวไขมันเลวมันมีแบบไหนเหรอ อธิบายอ่าได้ถูกอย่างเราต้องไปศึกษาที่ผ่านการเรียนรู้มาก็คือพวก ไขมันสัตว์ไขมันที่มันแข็งแข็งมันแข็งเข้าไปแข็งตัวได้ไปทำไปเกาะบนเส้นเลือดเกาะอะไรที่มัน ร่างกายเรากำจัดออกไม่ได้แต่สิ่งนี้มันมีตัวช่วยในการกำจัดออกเช่นทุกคนตอนแรกทานเข้าไปขออนุญาตนะคะขอโทษเด้อผู้ใดกินข้าวอยู่จะขับถ่าย ถ้าไขมันเยอะอย่างแม่อุ้มอะท้องอ่าพุงใหญ่ๆอะ มันจะถ่ายเยอะมากสัปดาห์แรก เข้าห้องน้ำกินเข้าไปเข้าห้องน้ำสามสิบนาทีเข้าห้องน้ำถ้าเรากินข้าวเข้าไป ไม่ถึงสามสิบนาทีสิบนาทีเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วแล้วเอาของเก่าอ่ะ ไม่ใช่แค่เอาข้าวที่เรากินไปใหม่ออกนะ ที่แบบเขาไม่ต้องการเขาสกรีนแล้วว่ามันไม่ไม่ไม่โอเคแล้วสิ่งเนี้ยเขาก็จะเอาออกให้ไปเป็นกากใหญ่ แล้วเขาก็จะไป เอาที่มันเกาะอยู่ใน เครื่องในเราออก ร่วมด้วยหรือเราบวม มันคือดีค่ะแท้มันบวมเช่นเราสายดื่มหรือเรากินเค็ม แม่อุ้มอ่ะจะฉี่บ่อยด้วยเพราะ จะแอบไตทำงานไม่ดีด้วย มันมีตัวบวมตอนแรกนึกว่าเป็นโรคไตแล้วกดก็ยังโอเคกดแล้วไม่บุ๋มคำว่ากดบุ๋มคือกดแล้วเนื้อเราไม่เด้งกลับ ก็แสดงว่าเราบวมด้วยจากการเราที่แบบเราน้ำหนักเยอะแล้วก็อาจจะมีแบบโซ มีโซเดียมโซเดียมโซเดียมก็หมายถึงการกินเค็มเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกายมันทำให้เราหน้าบวมตัวบวมได้อันนี้คือฉี่บ่อยมากฉี่บ่อยอยู่หนึ่งสัปดาห์ รู้สึกขาแขน เล็กลง แม่อุ้มใส่ท้องผู้ใดเห็นแม่อุ้มใส่กำไล ใส่อันใส่ข้อมือท้องมันแบบมันหลวมเดี๋ยวนี้ บ่ท่านกาเปลี่ยนกาอย่างบางเส้นที่แบบเออถอดไว้ถอดไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันแพงอยู่ทองมันแพงแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เลยเออใส่เส้นถัดมาที่มันเมื่อก่อนที่เราผอมเอากลับมาใส่ได้แล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนที่เราตัวเล็กแขนเราเล็กเราก็เอากลับมาใส่ได้อีก อย่างเงี้ย เสื้อผ้าเราก็เอากลับมาใส่ได้อีกมา request เสื้อผ้าตัวเองได้อีก ก็ไม่ต้องได้ซื้อใหม่เสื้อผ้าสมัยแบบไซส์ไซส์ L ตอนนี้แม่อุ้มกลับมาอยู่ที่ไซส์ L แล้วนะคะ แม่อุ้มมีเสื้อผ้า ตั้งแต่ไซส์ M แล้วมันมันมันบืนขึ้นไปฮอดไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ได้ยังไงเกือบไป สี่ เอ็กซ์ แอล นะบางอันน่ะถ้าเป็นไซส์ของต่างประเทศแม่อุ้มใส่ถึงไซส์ห้าไซส์หก ไม่ธรรมดานะเขาเรียกว่าถ้าซื้อก็ซื้อเสื้อผ้าคนสาวอวบระยะสุดท้ายอะ เอาจริง อันเนี้ยฝากไว้ด้วยนะคะ กดตะกร้าได้เลย ใครเข้าไปที่ตะกร้าก็คือจิ้มได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทางแพลตฟอร์มไหนทางอ่าพันธมิตรของเราคนไหนใครอยากเป็นพันธมิตรก็มาคุยกันเรื่องตะกร้านะคะที่ผ่านอ่าบ้านบ้านดำถ้าบ้านฟ้าหรือใครถ้าอยากเป็นตัวแทนพันธมิตรในบ้านอื่นๆ ในแบบแพลตฟอร์มอื่นๆ ทักเข้ามาหาแม่อุ้มนะคะ เราเปิดรับนะคะ แล้วก็ จะได้ความรู้ได้อ่าทุกๆอย่างในการบริหารจัดการ ร้านค้าตัวเองด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาต ไปอาบน้ำ standby ลูกๆ ไปหาอะไร นิดหน่อยกิน แล้วก็ เราจะเข้าโรงงานไปดูกาแฟอาราบิก้าที่แท้จริงที่เขาผลิตที่ดอยช้าง เพื่อเราจะเพื่อเราจะไม่ได้ไปแบบนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้ว เราจะได้ลดต้นทุนการผลิตด้วย จะได้นำเข้าเฉพาะผงมัทฉะ นะคะ ถ้าที่นี่ผลิตได้แล้วก็อาจจะเอาในไทย ตอนนี้เราสืบมาว่าที่ดอยช้างน่ะ เป็นโรงงาน เป็นที่ที่ผลิตกาแฟอาราบิก้าที่แบบ ที่สุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเราไหมไม่แน่ใจนะว่าความรู้เนี่ยถูกไหมที่เรารู้มา แต่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานกาแฟทุกที่เลยที่อยู่บนดอยช้าง จะไปดูอาราบิก้าทุกทุกที่ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใครอยากดู เตรียมตัว ปักหมุดเราได้เลยนะคะ อาจจะเป็นแอปอาอาจจะเป็นบ้านนี้บ้านฟ้า หรือบ้านฟ้าอ่ายุกิ เพ็ญผกา บ้านฟ้าทิติรัตน์บ้านฟ้า วาย เค เค บ้านฟ้าแม่อุ้มน้องยูมิ บ้านฟ้ากิษกร บ้านฟ้าบอลยูนาหรือบ้านฟ้าใครก็แล้วแต่ ถ้าใครมีขึ้นก็คนนั้นแหละค่ะ จะเป็นผู้ได้ stream live นะคะ โอเคไหม เราเจอกันนะคะ สวัสดีนะคะ ไปเตรียมตัวก่อนเด้อ ไปเจอกันนะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ ตะกร้ากดเข้าไปได้เลย ถ้าบ้านฟ้าก็คือเข้าไปที่ วาย เค เค นะคะ สั่งได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกออเดอร์ ขอบพระคุณทุกความฮักความเมตตา ขอบพระคุณทุกความฮักความแพงเขามาเบิงบว่าสิไลย่ำไหนแม่แม่หรือหรืออ่าพี่น้องเรานะคะ คนใหม่คนเก่าที่แม่อุ้มรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง คนคนเดิมบางทีก็ไม่รู้จักเพราะว่าชื่อไม่เหมือนเดิม แต่ละบ้านก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ทักทายหรือตาบ่ดีตาบ่เห็นหุงนางย้อนเสียงก่อนอื่นจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศ ว้า
รีบเลยนะคะ ใครยังไม่ได้สั่งซื้อนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เปิดตะกร้าที่ตอตอแล้วนะคะ รีบเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ปังมากๆนะคะ ช้าอดหมดนะคะ บอกไม่บอกไม่ได้นะคะ ต้องบอกนะคะ ของดีอย่างนี้ต้องรีบบอกเลยนะคะ รีบกันเลยนะคะ ใครอยากเป็นพันธมิตรนะคะ ร่วมค้าขายด้วยก็รีบเหมือนกันเลยนะคะ บอกเลยค่ะตะกร้าปังมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากแม่อุ้มนะคะ และขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ